มเพชร All Star Tower Defense มากสุดถึง rate แปดและยังมีบริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits หรือ King Legacy ไม่ว่าจะเป็นกดผลหรือกด game pass ทุกอย่างนี้จะรวมไว้ที่ร้าน Esteem Shop ใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซ์ซากันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ใน map All Star Tower Defense กันนั่นเองครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในโลกสองเนี่ยมันมีตู้สุ่มหกดาวอยู่นะครับและก็ตัวละครใหม่ที่มานะครับบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่หลายคนเนี่ยต้องสุ่มอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันคือตัวละครหกดาวตัวแรกที่เป็นตัวฟาร์มเงินนั่นเองครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ในตู้แล้วแล้วก็เหลือเวลาอีกแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นที่เราจะสุ่มได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องรีบทำการแลกก่อนเลยนะครับเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเราเนี่ยจะมีเพชรเขียวอยู่แค่ สองพัน เพชรเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแลกที่เหลือเลยนะครับซึ่งวิธีการแลกเนี่ยก็มาตรง shop นะครับเอออันนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยก็ดูคลิปนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับก็คือเอาเพชรนะครับเพชรแบบธรรมดาหรือว่าเพชรฟ้าเนี่ยมาแลกเพชรเขียวตรงนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ย rate มันเนี่ยจะดีกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ rate มันเหลือแค่สองนะครับก็คือแบบว่าแลกหนึ่งเอ้ยแลกสองได้หนึ่งนะครับก็คือเหลือครึ่งเดียวนะครับโอเคก็แลกมาหมดแล้วนะครับได้ เจ็ดพัน เพชรนะก็ไม่รู้ว่า เจ็ดพัน เพชรเขียวเนี่ยจะได้ไหมนะก็ขอให้ได้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยดีกว่านะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันชื่อตัวอะไรนะแล้วก็เออลืมไปแล้วนะครับว่ามันมันไม่มีการันตีป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออเห็นเขาบอกว่าไม่มีการันตีนะครับแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสุ่มตอนแบบท้ายๆหรือว่าสุ่มตอนใกล้รีตู้เนี่ยมันจะเป็นเทคนิคนะครับเขาบอกมันอย่างนี้นะมาดูกันว่ามันเทคนิคจริงหรือเปล่านะครับเออไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามันเทคนิคยังไงนะเพราะผมเห็นแบบเด็กๆเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกผมแบบเฮ้ยพี่แม่งเทคนิคนะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคือแบบ โอ้ท่านผู้ชม เฮ้ยผมโอ้ เชี่ย เทคนิคของจริง ท่านผู้ชมคือที่ผมตกใจก็คืออะไรรู้ไหมคือผมเคยสุ่มตู้เซตหรือว่าตู้หกดาวเนี่ยไปแล้วรอบหนึ่งเว้ยซึ่งตอนนั้นผมสุ่มเอาเจ้าอะไรนี่แหละผมจำชื่อไม่ได้เอ่อ อืมมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไม่ได้แล้วกันเออผมจำชื่อไม่ได้นะเอ้ยเอเนลเอเนลเออคือผมเคยสุ่มเอเนลไปแล้ว หนึ่งหมื่น เพชรเขียวเว้ยแล้วผมแม่งไม่ได้เว้ยคือตอนนั้นผมอัดคลิปด้วยเว้ยแล้วผมไม่ได้เว้ยผมก็เลยแบบตกใจตกใจเลยเพราะว่าเพิ่งสุ่มไปแค่สามทีแล้วแบบ เฮ้ยตาฝาดหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน นี่ไงโอ้โห ไอ้เหี้ย คือผมไม่คือผมพูดตรงๆเนี่ยว่าคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจมาสุ่มได้ไม่ได้ก็ขอให้สุ่มก่อนเออคือแบบคือแบบอัดคลิปเล่นๆอ่ะคือได้ได้ไม่ได้ผมก็ลงเว้ยแต่แบบ โอ้โหท่านผู้ชม ว้าว ได้ว่ะเฮ้ยตกใจจริงอันนี้ตกใจจริงโอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเหลืออีกสี่นาทีเดี๋ยวเรามารอกันดูอีกหน่อยว่าอีกสี่นาทีเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ต้องการเนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มต่อเลยไม่รู้กันว่าถ้ามันเป็นตัวที่ต้องการและเราจะสุ่มอีกเนี่ยเหลือแค่ หกพันสี่ร้อย เพชรเนี่ยเราจะได้ไหมถ้าเกิดได้นี่คือแบบเฮ้ยดวงแม่งของจริง
ถ้าไม่อยากจะเปลืองตังค์ต้องร้าน Cougar Shop บริการกด game pass map Blox Fruits King Legacy และกด game pass map Anime Fighter Shinobu Life รวมถึงยังมีบริการกดเพชร map All Star Tower Defense และ Anime Dimension ต้องร้าน Cougar Shop หากบอกว่ามาจากช่องไอ้กระลดไปเลย rate สิบทุกอย่าง
ตู้มันรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตัวที่มาเนี่ยเป็นเอเนลนะ ซึ่งผมก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราสุ่มเลยดีกว่าไหมเออแต่ผมคิดไปคิดมาผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอเนลเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ได้เอามาเล่นสักเท่าไหร่เพราะผมไปดู stat อะไรมามันก็ไม่ได้ดีมากหรือว่าเป็น meta อะไรอย่างเงี้ยเนาะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่สุ่มดีกว่า ถ้าเกิดว่า ห้า ดาวหรือว่า สี่ ดาวเป็นตัวที่ผมต้องการเนี่ยผมก็อาจจะสุ่มไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่สุ่มแล้วกันนะครับจะเก็บ หกพันสี่ร้อย เขียวนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไปทำอีกหนึ่งซีรีส์นะครับเอ้ยเอาไปทำอีกหนึ่ง อี พี แล้วกันนะครับก็คือเราเนี่ยได้คิดชื่อแบบสดๆเมื่อกี้ผมอ่าระหว่างที่รอรีตู้ผมคิดชื่อแล้วนะว่าซีรีส์นี้ก็คืออะไรนะครับ และชื่อที่ผมคิดได้นะครับก็คือรอจนเสียวเขียวไม่หมดนั่นเองครับอ่าเป็นไงงงไหมรอจนเสียวเขียวไม่หมด ก็คือนี่ครับรอจนเสียวก็คือรอให้ตู้เนี่ยมันใกล้จะหมดเวลานะครับแล้วก็เขียวไม่หมดเนี่ยก็คือสุ่มแล้วนะครับยังมีเพชรเขียวเหลือนะครับเหลือง่ายๆเลยก็คือมันออกก่อนที่เราจะเพชรเขียวหมดนั่นเองครับเป็นไงโอ้โหบอกเลยว่าชื่อแม่งโคตรดีนะครับก็ลองไปใช้กันได้นะครับสำหรับเทคนิคนะครับสุ่มตอนใกล้ที่จะรีตู้นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเทคนิคหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นที่ดวงผมนะครับก็อันนี้ลองไปได้นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม